กด F รัวๆเลย สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งจาก GTZ Channel นะครับผมให้มาดูภาพนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะนี่เป็น part สุดท้ายนะฮะ
You won't find better deals in all of Harran.
ก็ โอเค โอเค เข้าใจแล้วเร็วแล้ว นี่นะครับ ถ้าเกิดว่า จะพูดยังไงดี โอเค โปสเตอร์นี้เราสามารถวาร์ปไปมาระหว่างทั้งสองเมืองได้นะครับ ในระหว่าง Amber Tower กับ ของ อะไรวะ จำไม่ได้แล้ว ของ Tower กับ Amber Tower นะครับผม
You won't find better
โอเค ถ้าเกิดเรามาตาม จะพูดไงดีวะ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา มาตาม เนี่ย มาตามเนื้อเรื่องตาม จากโอทาวนะครับผม เราจะลงท่อเยอะแยะเลย ผมก็เลยเลือกที่จะวาร์ปมาเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งมันเร็วกว่ามากนะครับ ผมชอบแบบนั้น ก็เลยโอเค เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะต้องไปตรง นี้ ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะมาจุดตรงนี้ไว้ นะฮะ เดี๋ยวขอวาร์ปแป๊บหนึ่ง
deals in all of Harran.
เอาละครับ มาถึงแล้วนะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกกันว่าถ้าใครไม่อยากวิ่ง ให้เขาเรียกว่าไง ผมใช้วิธีการที่จะทำให้ตัวเอง safe ที่สุดนะครับผมก็เลยต้องมาตั้งจัดของกันนิดหนึ่งนะฮะ grappling hook โอเค ตอนนี้ก็ยังใช้ grappling hook อยู่นะ เราก็ไปกันเลย let's do it โอเค ถ้าเกิดเราเข้าไปตรงนี้เราจะไม่สามารถออกมาได้จนกว่าเกมจะจบนะครับ แล้วก็โหลดเกมใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไปกันไปกัน
Rais made a deal with the GRE. Now he's about to escape from Harran with the rest. Damn it! Oh, the pain! Oh!
โอ้ย มาถึงก็อาการจะกำเริบอีกแล้วเหรอ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะ อย่านะเว้ย ไหนวะ ขึ้นบน กินก่อนเลย กินก่อนเลย ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกินก่อนเลย ตอนนี้มันอะไร
Oh shit, what the hell?
I knew you could not resist Crane.
Oh, would you just shut up? You're the last thing I want to hear.
What? Hear me? What a brilliant idea. There. The agents of my will.
Run, Crane, run. It's what you slaves are good at, right?
โอ้ยเชี่ย
Run or die.
ว้าว
God damn it!
ไม่รู้แล้วครับผมวิ่งแล้ว โอ้ยกระดาษกูดื่มยาแล้วเนี่ย เออ เฮ้ย ตามมาไหม ตามมาไหมไม่ตามมา เชี่ย
Quite an entrance. Perhaps you are a king. A king of mud. Here, Crane. Accept an offering to the king. You cannot kill me. You cannot defeat me. You cannot even reach me.
จะมีอะไร โอเคขึ้นไปบนละ
And yet you try and try. Let me offer you a bit of accompaniment.
คงไม่ได้ใช้ละ คงไม่ได้ใช้ตอนนั้นละก็คงจะไปเล่นอย่างอื่น โมโลทอฟนี่สำคัญนะ
The music of suffering, played by slaves. Perfect for a slave.
Come on, come on, faster, goddammit.
รีบๆครับรีบๆเอาแล้วแน่นอนครับว่าเอ้า level up ก็เติมเลยครับ อะไรวะเนี่ย นี่ดีกว่ามั้ง เพราะผมไม่ได้ชาร์จฟันอยู่แล้วแหละโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลอมตัวครับเฮ้ย
Crane,
นั่นมันราฮิม
Rais said you would come.
You've been shot. What the fuck is going on?
This is what we get for trying to make a living. Rais betrayed us all.
Yeah, I'm on my way up there, Karim. I'm gonna kill that motherfucker with my bare hands.
Not this way. We've laid mines on the two floors above us. Go through the second block, as high as you can, and you can come back.
ตายแล้วมันโดนยิงฮะโอ้ยมีระเบิด ด้วย
Goodbye, Karim.
โอ้ ปลอมตัว พรางตัว
Karim managed to warn you, did he not? I was right to shoot him. Some might think it unsporting of me, taking aim at you like this.
I liked you better when you didn't talk so damn much.
But I consider it a matter of, let us call it, leveling the playing field. That is a term you can understand, yes?
สลิงใช้ไม่ได้ฮะ เพราะฉะนั้นเราต้อง เอา ลงมาทำไมนั่นน่ะ ว่าแล้วเชียว มันใช้ไม่ได้ เฮ้ย ปลอมตัว ปลอมตัวอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย ไม่เหลืออะไรให้ใช้ปลอมตัวเลยอ่ะ อุ้ย ปลอมตัว พวกนี้ทั้งหมดเป็นคนของไลซ์มาก่อนนะครับเนี่ย มันถูกทรยศ โอ้ โอ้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  เมาส์อย่าเร็ว เมาส์อย่าเร็ว เฮ้ย ปลอมตัวแล้วคนนี้ โอ้
You sound as if that hurt, Crane. Allow me to add to your suffering.
ตกกระเดง่ายๆนะฮะ ก็ข้างบนสินะ
I cast the deciding vote, Crane.
ไอ้มันยิง
Consider yourself expelled.
นี่มาแล้ว ว้าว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 เฮ้ย
You know how many men have bested me in a fight before, Crane? None. No one. Never.
ยังมีการมาบอกอีกนะว่ามี รู้ไหมว่ามีใครสามารถ ชนะฉัน ได้
Consider yourself a member of an exclusive club.
Where are you hiding, you fucker?
Sad.
เฮ้ย
Poor Crane. So consumed with emotion. Burning with the need for revenge. Eaten alive by hatred. Such feelings make you weak.
ไม่ได้สนใจมันว่ามันพูดอะไรเลยนะครับตอนนี้ผม มีสมาธิเอ้ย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  อย่าจะมาตกมาตายตรงนี้ ไม่ได้นะ ไล่หักหลังไว้กระทั่งพวกเดียวกันเองนะครับไอ้หมอนี่ชั่วช้ามากเพราะฉะนั้นเราจะให้อภัยมันไม่ได้
So, face to face again. I guess that means I don't need this anymore.
เผชิญ หน้ากันอีกแล้วฮะ
With or without it, Suleiman, you're dead.
Come now, Crane. Do not pretend you don't care. How many lives depend on this disc? Hundreds, thousands, perhaps billions.
รับ เฮ้ย กด A แล้ว เมื่อกดแล้วนะทำไมไม่ได้ปักหัวใจหรือเปล่า ไม่ใช่ ปักกระแถวรักแร้ โอ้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  มีนั่น
You are right about one thing, Crane. Suleiman, he's dead. He died with his brother in this city. You don't even belong here, Crane. You don't know what suffering is.
อุ้ยเกือบ กด F รัวๆเลย
I will teach you, Crane. You will suffer alongside me.
จัดการซะไอ้เลว ดูมีดเสีย
Yes, go on. You cannot resist. Do it, I won't fight you. Just as you killed Tahir. Do it!
มันบอกให้ เรา
Fuck you, asshole. You want me to make my own rules? Rule number 1, you're gonna spend the rest of your goddamn life in fucking agony.
Do not leave me like this, Crane. Prove you are a man.
God.
Take your vengeance.
Will you just shut the fuck up?
เป็นผมน่าจะจัดการซะ ไว้ใจไม่ได้ครับไอ้หมอเนี่ย ชิบหาย เกมเปลี่ยนเลย
How the tables have turned.
กำลังได้เปรียบ ทีเดียว
In the blink of an eye. If I were trapped in Harran, this wound would have killed me. But now you dangle on the edge of life and death. While the GRE wait to take me to a hospital. I give you the honor of deciding your own fate. Hand me the disc, so that there is at least a chance that Harran might live. And I will make your death painless. Or resist and doom the city along with you. You have until the count of 5. 1, 2.
All right, all right. Here.
เอาเฮ้ย ก็จะให้ของแล้วนี่ ยังแกะของอีก เสียบมั่ง
How's that for a decision, asshole?
รีบขึ้นไปด่วนเลย รีบขึ้นไปด่วนเลย ไหนของ นี่ เมื่อกี้ทำไมไม่เห็นวะ GRE เหรอ รีบไปจากตรงนี้ดีกว่าครับ
What do you want?
Rais already told us he had that dead scientist data. All we're interested in is the cure. We're offering you a chance here. Get the rest of the research and come with us.
And I can think of a lot of reasons to tell you to go fuck yourself, but why don't we just pretend for a minute that you don't think I'm stupid? You need the cure. It's here, in the city, somewhere. And as long as it is, you won't try to pull any ministry-style bullshit.
Crane, why do you even give a fuck what happens to these people? You don't belong here. This is just a job for you.
No, not anymore, it's not. I'll be in touch when I've decided what to do next.
มันจะเอายาเราไปขายนะฮะ
Crane? Hello, Crane, can you hear me? It's Camden.
Yeah, Doc, I hear you. What's going on?
The analysis just finished on the tissue samples. The results are, well, I don't think the word phenomenal is too strong. Crane, if you can recover Zere's data, I'm certain a cure is within reach.
All right. Hey, we'll talk about it next time I see you.
โอ้เย่ฉากจบที่สวยงาม
This is Io speaking. Get to the nearest safe house and wait until dawn. Good night, and good luck.
มืดแล้วนะฮะ Bittersweet Achievement Unlock นะฮะ ต้องขอบคุณนะครับที่รับชมกันมานานนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปตามเก็บพวก Easter Egg ให้ครบๆไปนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างพวก Blueprint แปลกๆนะฮะ จริงๆมีหลายตัวเลยที่ผมเรียกว่ายังไงล่ะ ยังไม่ได้เก็บนะครับ แล้วก็จะไปเก็บเอามาให้ดูกันแล้วกันนะครับ วิธีการเก็บ สำหรับวันนี้ผมว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นจบนะ <laughs> สักที แล้วต่อไปผมก็จะไปเล่น Final Fantasy 8 ที่เล่นค้างกันมานานแรมปีนะครับ ไม่จบสักที เพราะว่าคือผมก็เฟลๆกับเกมนี้ เพราะว่าเซฟมันหายฮะ ผมก็เลยต้องมานั่งเล่นใหม่ตั้งแต่ต้น คราวนี้ก็บิวอารมณ์ใหม่ได้ละ เดี๋ยวก็ต้องไปนั่งเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นอีก รู้สึกเซ็ง เพราะว่าผมจะต้องมานั่งเก็บการ์ดทุกอย่างอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห นึกถึงแล้วมันงานหนักนะฮะ เพราะว่าการเก็บการ์ดแต่ละตัวนี่มันค่อนข้างลำบากไม่ใช่เล่นเลยนะครับ งานหนักเลยนะ จะบอกให้เล่น 4 ชั่วโมงเพื่อเก็บการ์ดให้ครบ เพื่อเอาไปเปลี่ยนเป็นไอเทมนะฮะ สำหรับเกม Final Fantasy แล้วก็เกมนี้อาจจะมียิบยิบย่อยๆนะครับ ให้ดูกัน แล้วก็หลังจากโหลดได้ดาวน์โหลด Season Pass อาจจะมาต่อนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ